สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเรียนการสอนแบบออนไลน์ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ ครูชื่อว่านพรัตน์ชื่อสงดำหรือว่าชื่อเล่นว่าครู Yim ปกติแล้วเนี่ยครูจะเป็นครูที่สอนวิชาภาษาไทย แต่ว่าในเทอมนี้นะคะ ครูจะมาสอนการงานอาชีพให้กับพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาทำความรู้จักกันก่อนวิชาการงานอาชีพ วิชาการงานอาชีพนะคะ ก็ตามชื่อเลยเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการทำงานและการประกอบอาชีพ โดยจะแบ่งหลักๆออกเป็น 5 หมวด มีเรื่องของงานบ้าน งานช่าง งานประดิษฐ์ งานเกษตร แล้วก็งานอาชีพค่ะ 5 หมวดนี้นะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในหนังสือเล่มนี้นะคะ นักเรียนบางส่วนอาจจะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว แต่ว่าส่วนคนที่ยังไม่ได้รับหนังสือเล่มนี้วันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะไปเรียนกันโดยใช้ PowerPoint ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็อยู่ในหมวดของงานบ้านค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องการจัดและตกแต่งบ้านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักความหมายและประโยชน์ของการจัดและตกแต่งบ้านกันก่อนค่ะ การจัดและตกแต่งบ้านนะคะ ก็หมายถึงการจัดองค์ประกอบของบ้านนะคะ ทั้งภายในและภายนอกบ้านค่ะ และบริเวณบ้านนะคะ ให้สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม และถูกสุขลักษณะ น่าอยู่อาศัยนะคะ เป็นการนำหลักการของศิลปะมาใช้ค่ะ ซึ่งผู้ที่จะจัดตกแต่งบ้านนะคะจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ มีการวางแผนที่ดีค่ะ สามารถลงมือปฏิบัติงานตามที่วางแผนไว้ได้นะคะ เพื่อให้งานเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้ตามที่กำหนดไว้ตั้งแต่เบื้องต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการจัดและตกแต่งบ้านค่ะ การจัดและตกแต่งบ้านนะคะ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งในของครอบครัวค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมที่เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยจะช่วยให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประโยชน์ต่างๆนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะทำให้บ้านถูกสุขลักษณะสะอาดและเป็นระเบียบค่ะ เช่นนะคะ การทำความสะอาดและการจัดวางเครื่องเรือนในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ ไม่ปิดบังทิศทางลมนะคะ รวมถึงการจัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มืดทึบค่ะ ประเด็นที่2ค่ะทำให้บ้านสวยงามน่าอยู่นะคะ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็จะรู้สึกมั่นใจ พร้อมที่จะรับแขกผู้ที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเรานะคะ ประเด็นที่3ค่ะ ช่วยสร้างความแปลกตาไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ เช่นการเคลื่อนย้ายเครื่องเรือน หรือว่าปรับเปลี่ยนเครื่องเรือนเครื่องตกแต่งบ้านในตำแหน่งต่างๆนะคะ ประเด็นที่4ค่ะทำให้เห็นคุณค่าของตนเองและครอบครัวค่ะ เมื่อสมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์กันภายในบ้านร่วมกันนะคะ ก็จะเกิดความรักและความสามัคคีกันภายในครอบครัวค่ะ 5 นะคะ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นการจัดตกแต่งบริเวณบ้านด้วยการปลูกต้นไม้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรานะคะ ประเด็นที่ 6 ค่ะ ช่วยฝังลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่สมาชิกภายในครอบครัวนะคะ เช่นความสะอาด ความเป็นระเบียบ และความคิดสร้างสรรค์ให้แก่สมาชิกภายในครอบครัวผ่านการจัดและตกแต่งบ้านค่ะ 7 ค่ะ รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่านะคะ เช่น การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นของตกแต่งบ้านที่สวยงามให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ 8 ค่ะ ฝึกทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ เช่นกระบวนการคิด การปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น และทักษะกระบวนการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ซึ่งก็สามารถเสริมสร้างได้โดยเริ่มต้นจากการเสริมสร้างทักษะนี้จากครอบครัวเราเลยนะคะ ต่อไปค่ะหลักการจัดและตกแต่งบ้านนะคะ การจัดและตกแต่งบ้านเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับความเหมาะสมตามสภาพของบ้านนะคะ ประโยชน์การใช้สอยของผู้อยู่อาศัย โดยคำนึงถึงหลักการต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ ความปลอดภัยนะคะ โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ 1.1 เลยนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดบ้านบริเวณบ้านนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองที่อาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ 1.2 ค่ะ จัดตกแต่งบ้านให้มีความปลอดภัยเพื่อลดอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างเช่น การเลือกเครื่องเรือนเครื่องใช้ที่ไม่มีมุมแหลมนะคะ เราก็จะไม่ไปสะดุดหรือว่าไปหกล้มใส่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ จัดวางเครื่องเรือนเครื่องใช้ไม่ให้ขวางทางเดินนะคะ จะได้ไม่ไปเดินสะดุด ติดตั้งตู้ยาสามัญประจำบ้านค่ะ ให้สามารถหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น จัดเก็บสารเคมีหรือสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายให้พ้นมือเด็กนะคะ เช่นยาฆ่าแมลง ติดตั้งไฟให้เห็นช่องทางเดินชัดเจนค่ะ เช่น ทางขึ้นลงบันได ทางเดินในสวนระเบียงนอกบ้านนะคะ เพื่อป้องกันการเดินสะดุดหกล้มลงค่ะ จัดเก็บสายไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ หากจำเป็นที่จะต้องพาดสายไฟตามพื้นห้องนะคะ ควรใช้เทปกาวปิดไว้นะคะ ติดสติกเกอร์กันลื่นบริเวณที่มีน้ำเปียกอยู่เสมอ เช่นห้องน้ำของเรานะคะ ใช้พืชธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมค่ะ เช่นมะกรูด เปลือกส้มนะคะ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม จัดวางในพื้นที่ต่างๆนะคะ แทนการใช้สารเคมีค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ประเด็นที่2นะคะความสะดวกค่ะ ในเรื่องของความสะดวกนะคะจะมีแนวทางการปฏิบัติดังต่อไปนี้เลยค่ะ1นะคะจัดวางเครื่องเรือนให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยสามารถประกอบกิจกรรมได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ เช่นการจัดวางโต๊ะอาหารนะคะ ควรเผื่อพื้นที่ด้านหลังพนักพิงของเก้าอี้นะคะ เพื่อเลื่อนเก้าอี้แล้วก็เดินออกมาอย่างทางเดินรอบๆโต๊ะอาหารได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ 2ค่ะ จัดเครื่องเรือนโดยเว้นช่องทางเดินไปมาได้สะดวกนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อยค่ะ ควรจัดเครื่องเรือนให้ชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งนะคะ 3ค่ะ จัดเครื่องเรือนเครื่องใช้ที่ต้องใช้งานสัมพันธ์กันไว้ด้วยกันอย่างเป็นหมวดหมู่นะคะจะต้องจัดเข้าด้วยกันอย่างเช่น จัดวางโต๊ะทำงานใกล้กับตู้เก็บหนังสือและโคมไฟนะคะ ก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันค่ะ 4นะคะ ไม่ควรวางเครื่องใช้ที่จะต้องใช้งานบ่อยนะคะ ไว้ที่สูงเกินเอื้อมมือถึงค่ะ และเลือกใช้เครื่องเรือนเครื่องใช้ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายเลยนะคะ 3ค่ะ เราควรคำนึงถึงความสบายด้วยนะคะ ซึ่งจะมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. จัดให้มีพื้นที่เหมาะสมนะคะ กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ จะไม่ให้การใช้ชีวิตในครอบครัวเนี่ยแออัดจนเกินไปค่ะ 2ค่ะ ไม่ควรจัดวางเครื่องเรือนเครื่องใช้ปิดหน้าต่างหรือช่องทางที่ให้แสงสว่างในบ้านนะคะ 3ค่ะ จัดวางเครื่องเรือนและเครื่องใช้สำหรับนั่งพักผ่อนไว้ในจุดต่างๆของบ้านนะคะ เพื่อให้เราสามารถพักผ่อนหย่อนใจภายในบ้านได้ค่ะ 4ค่ะ นำเครื่องใช้หรือเครื่องตกแต่งบ้านที่มีเสียงไพเราะนะคะ ช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในบ้านค่ะ อาจจะเป็นเสียงเพลง เสียงน้ำพุ น้ำตก เป็นต้นนะคะ 5ค่ะ จัดวางภาชนะบรรจุขนมหรือว่าของรับประทานเล่นไว้ตามจุดต่างๆที่เป็นบริเวณพักผ่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการปลูกผลไม้ที่ชื่นชอบไว้บริเวณบ้านก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ เราควรคำนึงถึงความสวยงามด้วยนะคะ มีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1นะคะ การจัดบ้านและบริเวณบ้านแต่ละส่วนนะคะ ควรจัดไปในทิศทางหรือว่าแบบเดียวกันค่ะ เช่นถ้าเป็นแบบตะวันตก แบบไทย แบบญี่ปุ่น แบบจีนนะคะ ก็ให้ไปในทิศทางเดียวกันเลย บ้านจะได้คงคอนเซปต์ไว้นะคะ 2ค่ะ ไม่ควรจัดเครื่องเรือนเครื่องใช้และเครื่องตกแต่งมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้บ้านเนี่ยดูคับแคบขาดความสวยงามค่ะ 3ค่ะ เราควรนำหลักศิลปะมาใช้ในการตกแต่งบ้านให้มีความสวยงามนะคะ โดยเลือกใช้หรือดัดแปลงเครื่องเรือนเครื่องใช้และเครื่องตกแต่งบ้านให้มีสีสันกลมกลืนกันค่ะ หรืออาจจะตัดกันโดยใช้คู่สีตรงข้ามก็ได้นะคะ ก็เป็นลักษณะของศิลปะหมดเลย ประเด็นที่ 5 ค่ะ เราควรคำนึงถึงความประหยัดด้วยนะคะก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1 นะคะ การจัดบ้านนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้หลาย ๆ กิจกรรมในพื้นที่เดียวกันค่ะ เช่นห้องอาหารนะคะ สามารถใช้เป็นห้องรับแขกทำการบ้านหรือว่านั่งดูโทรทัศน์ได้ด้วยนะคะ 2 ค่ะ ควรจัดห้องนอนให้อยู่ทิศตะวันออกนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้ผนังสะสมความร้อนค่ะ จากแสงแดดในช่วงบ่ายนะคะ 3 ค่ะ เลือกใช้เครื่องเรือนที่สามารถปรับใช้งานได้มากกว่า 1 งานนะคะ เช่นเตียงที่มีลิ้นชักบริเวณหัวเตียงใต้เตียงเป็นต้นนะคะ 4 ค่ะ จัดวางเครื่องใช้ไม่ให้บังแสงสว่างหรือว่าช่องลมภายในบ้านนะคะ จะช่วยให้บ้านเนี่ยมีแสงสว่างอย่างเพียงพอค่ะ มีลมพัดเข้าสู่ตัวบ้านนะคะ 5 ค่ะ ในกรณีที่ห้องเนี่ยเป็นห้องโล่งกว้าง ควรใช้ฉากกั้นแบบโปร่งแสงนะคะ แบ่งห้องให้เป็นสัดส่วนเพื่อให้แสงลอดผ่านห้องได้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานประหยัด การเปิดพัดลมหรือว่าไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ 6 ค่ะ ลดการใช้เครื่องใช้เครื่องตกแต่งบ้านที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะแผ่รังสีความร้อนออกมาขณะที่ใช้งานค่ะ 7 ค่ะ ถ้าจะทาสีบ้านนะคะ หรือว่าเลือกใช้เครื่องเรือนใหม่นะคะ ควรใช้โทนสีอ่อน เพราะว่าจะช่วยลดการดูดซับความร้อนของตัวบ้านนะคะ และสะท้อนแสงให้สว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ 8 ค่ะ ติดสติกเกอร์เรืองแสงตามจุดต่างๆนะคะ เช่น ตรงบันไดใต้สวิตช์เปิดปิดไฟจุดต่างๆนะคะ ต่อไป 9 ค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟ ให้เป็นแบบประหยัดพลังงานนะคะ ก็จะช่วยให้เราประหยัดการใช้ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ 10 ค่ะ ในบริเวณที่ไม่จำเป็นเนี่ย ไม่ต้องใช้แสงสว่างมากนักนะคะ เช่น ทางเดินห้องน้ำนะคะ ควรใช้หลอดไฟที่มีวัตต์ต่ำนะคะ ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ 11 ค่ะ การเลือกใช้เครื่องใช้หรือว่าเครื่องประดับตกแต่งบ้านนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องใช้ที่มีราคาแพงนะคะ แต่เราควรคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญค่ะ สุดท้ายค่ะ ความอบอุ่นนะคะในเรื่องของความอบอุ่นของบ้านเนี่ยก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ จัดตกแต่งห้องให้ทุกคนมีโอกาสปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันได้ค่ะ เพื่อเพิ่มเวลาให้สมาชิกเนี่ยได้พูดคุยแล้วก็ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ 2 ค่ะ ตกแต่งบ้านให้มีสีโทนร้อนนะคะ เช่น พวกสีเหลือง สีแดง สีส้มนะคะ จะทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยสดใสนะคะ ทำให้เราตื่นตัวกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกอบอุ่นด้วยค่ะ 3 ค่ะ เลือกใช้ของตกแต่งบ้านที่เสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีของครอบครัวนะคะ เช่น การประดับผนังด้วยรูปของสมาชิกภายในครอบครัวนะคะ หรือว่าการนำงานฝีมือของลูกเนี่ยมาตกแต่งบ้านค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะสรุปเลย การจัดตกแต่งบ้านนะคะ ก็หมายถึงการจัดองค์ประกอบของบ้านนะคะ ทั้งภายในบ้าน ภายนอกบ้านนะคะ ให้มีความสวยงาม ความสะดวกสบายต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะประโยชน์ของการจัดและตกแต่งบ้านนะคะ 1 ค่ะ จะทำให้บ้านเนี่ยถูกสุขลักษณะสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ 2 ทำให้บ้านของเราเนี่ยสวยงามน่าอยู่อาศัยค่ะ 3 ช่วยสร้างความแปลกตาไม่ซ้ำซากจำเจนะคะทำให้ผู้ที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อหน่ายบ้านของตัวเองนะคะ 4 ทำให้เห็นคุณค่าของตนเองและครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากการจัดและตกแต่งบ้านเนี่ยสามารถทำเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้นะคะ 5 ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยอาจจะ จัดบ้านจากวัสดุเหลือใช้ได้นะคะ 6 ค่ะ ปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดีให้กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เนื่องจากการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยเราสามารถจัดกันภายในครอบครัวได้นะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ 7 รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ กรณีที่เราอาจจะนำของเหลือใช้เนี่ยมาใช้ประดับตกแต่งบ้านนะคะ ประดิษฐ์ของใช้ขึ้น 8 ค่ะ ฝึกทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตผ่านการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าทักษะศิลปะรอบตัวนะคะ ต่อไปค่ะ หลักการจัดตกแต่งบ้านนะคะ การจัดตกแต่งบ้านเนี่ยสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเลยนะคะ ก็จะมีความปลอดภัย ความสะดวก ความสบาย ความสวยงาม ความประหยัด และความอบอุ่นของสมาชิกภายในครอบครัวค่ะ สุดท้ายนะคะ กิจกรรมหลังการเรียนการสอน วันนี้กิจกรรมหลังการเรียนการสอนง่ายๆมากเลยนะคะ เป็นคาบแรกก็จะให้กิจกรรมง่ายๆก่อน โดยนักเรียนนะคะ ตอบคำถามทั้ง 3 คำถามนี้นะคะ ให้เขียนลงไปในสมุด แล้วก็ เขียนโจทย์ เขียนคำตอบ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะคะ กำหนดการเวลาก็คือภายในคาบนี้เลย ถ้าหลังจากนั้นก็จะมีเกณฑ์ไปตามที่ คำชี้แจงก่อนการเรียนการสอนที่ครูได้ส่งไปให้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในรายวิชาการงานอาชีพเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ